เข้าโรงเรียนเรื่อยๆ นะพี่นะ
พี่น้อง โอ้โห ดู เดี๋ยว <laughs> อู้ เจริญคลังเอ้ย ดูสิเนี่ย สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ โอ้โห พี่น้อง วันนี้ผมไปเอาปลาไหลครับ ปลาไหล พี่ชายเขาใส่ไซได้ โอ้ พี่น้องหลายหลาย พี่ชายก็เลยคิดถึงน้องชายว่ะ อุ๊ชิตับ ว่างไหม มาเอาปลาไหลไปเด้อ น้องเอ้ย คิดถึง คิดถึง แวะมาหาพี่ด้วย ปลาไหลหลายๆ พี่น้อง โอ้โห เมื่อเช้าเข้า 2 กิโลพี่น้อง ใส่ยังไงเข้า 2 กิโล มีแต่ตัวงามงามพี่น้อง วันนี้ก็เลยจะไปเอาปลาไหลครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว กำลังขับรถอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปถึงที่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าปลาไหลงามๆ นี่ไซส์สวยๆ เมนูเด็ดพี่น้องเอ้ย แซ่บอีกแล้ว น้องสตังค์แซ่บอีกแล้ว อ่ะ แซ่บยังไงลูก เอ้ย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปดูปลาไหลกัน สวยขนาดไหนพี่น้อง ตัวงามๆ พี่น้อง ก่อนจะไปเห็นปลาไหล ชมวิดีโอที่พี่เขาไปกู้มาก่อนครับพี่น้อง มันเยอะจริงๆ ครับ เอ้า ไปดูก่อนครับ Let's go.
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาหาใส่ปลาไหลครับ หาใส่ตรงที่เดิมครับ เป็นท่อระบายน้ำ น้ำกำลังจะแห้งๆ ครับ ก็เดินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ถึงที่ใส่ปลาไหลแล้วครับ ซึ่งเป็นท่อระบายน้ำอยู่ตรงนี้ครับ นี่น้ำลง ซึ่งน้ำไหลน้อยๆ อยู่ตรงนี้ครับ เป็นท่อครับ อยู่ตรงนี้ครับ จะเป็นที่ใส่ปลาไหล ที่ผมจะใส่อยู่ฝั่งนี้อีกด้านหนึ่งครับ มาฝั่งนี้ด้านนี้ครับ นี่เป็นที่น้ำไหล ไหลลงไปตรงที่เมื่อกี้นะครับ นี่เป็นท่อเล็กๆ อยู่ตรงนี้ครับ ที่ท่อน้ำไหลอยู่ตรงนี้ แล้วผมจะใส่ตรงนี้แหละครับ นี่ใส่ตรงนี้ครับ ที่ผมจะใส่ ใส่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขอวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ ใส่เสร็จผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยท่อตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ใส่ปลาไหล ใส่ปลาไหลเสร็จแล้วครับ เราหาอะไรมาทับ นี่คือก้อนหิน ก้อนอิฐ ก้อนอิฐ ก้อนหิน แผ่นปูนซีเมนต์ที่ผมได้เตรียมไว้ครับ มาทับไว้นะครับ ทับไว้แล้วครับ ทับไว้ แล้วก็เอาไม้ ใส่กั้นไว้ ไม่ให้ วัวมาเหยียบไม่ให้ ควายมาเหยียบครับเพราะมีชาวบ้านมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้ด้วยครับ นี่ไม้ที่เตรียมไว้มาก็ใส่ กันไว้ กันถูกเหยียบ ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็เดินมาหายกไซครับที่เราได้ดักไว้ครับ ได้หรือไม่ได้ก็ยังไม่รู้ครับ ดูพระอาทิตย์นะครับสวยมากเช้าวันนี้ ตรงนี้ตรงที่ ท่อน้ำไหลครับที่ได้ดักปลาไหลไว้อีกด้านหนึ่ง หันมาทางที่ดัก ไซครับดักปลาไหลครับนี่ตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ ได้ลากไม้ออกจาก <laughs> ที่ดักไซ ที่ไว้บนไซนะครับ ครับตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับใส่ ท่อนี้ครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะยกไซขึ้นครับดูปลาไหลก่อนครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นี่คือไซที่เรายกมาเมื่อกี้ครับมาถึงบ้านแล้วนะเดี๋ยวจะเทดูครับได้ปลาไหลกี่ตัวครับ ซึ่งปลาไหลอยู่ในไซนี่แหละครับ แต่ยังไม่ทราบว่ามีกี่ตัวครับนี่มาถึงล้างใส่ล้างอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วจะเท ลงถังให้ดูครับ เจอแต่ใส่เก่าๆนี่ครับ เทแล้วครับตอนนี้เทแล้วครับ เทหมดครับ วางไซลง แล้วก็ดูปลาไหลครับ นี่ปลาไหลที่ใส่ได้เมื่อคืนนี้ครับ นี่ที่ยกมาเมื่อกี้นี่ ได้อยู่ประมาณกิโลหนึ่งครับ โลหนึ่งครับ ได้อยู่ 10 กว่าตัวมั้งครับนี่ ครับ ติดไต่งงเงี้ยงเงี้ยอยู่นี่ครับ ครับ ครับ เห็นแล้วก็สวัสดีครับ
เข้าของแกเรื่อยๆ นะพี่นะ
พี่น้อง โอ้โห ดู เดี๋ยว <laughs> อู้ เจริญคลังเอ้ย ดูสิเนี่ย มีกบยักษ์กบใหญ่ด้วย อันไก่จึ้งแกม
ไม่ครับ
ไม่ พี่น้องเอ้ย ดู ป๊าด สวยงามครับ นี่เจ้าของครับ <laughs> นี่ครับ ก็กลับมาอยู่บ้านเหมือนกันครับ มาสร้างตัวสร้างตนอยู่บ้านนอกคอกนานี่ครับ ค่อยๆ สร้างนี่ พี่น้อง วันนี้ก็มาเอาปลาไหลครับ พี่เย็นบอกว่า อ่ะ มาเอาปลาไหลไปกิน อุ๊ชิตับ <laughs> ก็เลยขับรถมาตั้งแต่บ้านนี่ครับ อันนี้ก็เป็นหลานชาย ผมก็มีศักดิ์เป็นอาครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเอาปลาไหลกลับบ้าน แล้วก็เพราะว่าทางบ้านผมไม่หายากครับ มันไม่เหมือนทางนี้ อันนี้ใส่ไส้อย่างเดียว อันนี้บ่ไส้นี่ <laughs> ไส้บรอบรอนี่ไส้ติดปลาไหลดีแต่ว่า
ไส้หมา
ไส้แต่เย็นเนอะ ดูดิ ป๊าด พี่น้องไส้เขา อุ้ย โอเคพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนครับ นี่ครับ จากเจ้ายอดทหารผ่านศึก สวัสดีครับ